ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติในงานวันคล้ายวันสถาปนา สวพทบ ครบรอบปีที่ ห้าสิบสาม ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร สวพทบ ติดกับสโมสรทหารบกวิภาวดี ซึ่งภายในงานท่านจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อความมั่นคงของกองทัพ พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการ ผลงานวิจัย และการสาธิตเทคโนโลยีสำหรับการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่อย่าง ยู เอ วี หรือโดรน ซึ่งในปัจจุบัน สวพทบ มีแผนการวิจัยและพัฒนาทั้งในส่วนระบบการตรวจจับ และระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ ที่จะนำมาจัดแสดงภายในงาน อาทิ โครงการพัฒนาระบบเรดาร์ภาคพื้นแบบนำพา สำหรับตรวจจับอากาศยานไร้คนขับ เป็นแผนงานในส่วนระบบการตรวจจับ โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ในการพัฒนาระบบเรดาร์เพื่อป้องกันภัยคุกคามโดยระบบตรวจจับและเฝ้าระวังโดรนที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคง พร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังพื้นที่สำคัญ พัฒนาเทคโนโลยีเรดาร์เพื่อการตรวจจับโดรนระยะไกลอย่างแม่นยำ ภายใต้เป้าหมายในการลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ โดยการสร้างองค์ความรู้และพัฒนานวัตกรรมด้วยฝีมือนักวิจัยไทย โครงการวิจัยและพัฒนาป้อมปืนสำหรับใช้ในการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับเป็นแผนงานในส่วนระบบการต่อต้าน โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มุ่งเน้นการพัฒนาระบบทำลายโดรนด้วยอาวุธลำกล้อง หรือแบบ hard kill สำหรับการป้องกันพื้นที่สำคัญ เช่น สนามบิน ค่ายทหาร และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ โดยสามารถตรวจจับและทำลายโดรนได้อย่างแม่นยำ ด้วยเทคโนโลยีกล้องออปโตอิเล็กทริกสำหรับการทำงานคู่กับเรดาร์และระบบควบคุมในการบังคับทิศทางอาวุธสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการนี้นับเป็นการพัฒนานวัตกรรมขึ้นเองภายในประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการป้องกันภัยทางอากาศให้กับกองทัพ อีกทั้งยังเป็นการประยุกต์ใช้ยุทโธปกรณ์ที่กองทัพบกมีประจำการอยู่แล้วได้อย่างคุ้มค่า และโครงการออกแบบสร้างเครื่องป้องกันฝูงโดรนด้วยคลื่นไมโครเวฟกำลังงานสูง อีกหนึ่งโครงการในแผนงานระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับโดยร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โดยใช้คลื่นไมโครเวฟกำลังงานสูง ทำลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของตัวโดรน ทำให้โดรนหยุดการทำงานได้ทันที เมื่อเข้ามาในระยะทำการ ซึ่งการต่อต้านโดรนด้วยวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องทราบความถี่ควบคุมของโดรนแต่ละลำ จึงทำให้สามารถรับมือฝูงโดรนที่ควบคุมจากระยะไกล หรือใช้ความถี่ต่างกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ท่านจะยังได้รับชมการสาธิตการทำงานของป้อมปืนสำหรับใช้ในการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ ที่สามารถตรวจจับ ติดตาม และทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ของการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศของกองทัพบกไทย เชิญร่วมเป็นเกียรติในงานวันสถาปนา สวพทบ ครบรอบปีที่ ห้าสิบสาม พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในความก้าวหน้าด้านการวิจัยและพัฒนาการทางทหารของกองทัพบกไปด้วยกันนะคะ